สุกแล้วพี่น้องเอ้ยแซ่บพี่น้องเอยสบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีเอฟซีทางฝั่งลาวฝั่งไทยและกตั้งประเทศนาะพี่น้องมอน้ก็บสบายดียามเช้าเนาะพี่น้องมอนี้ขา้าก็ยังบบท่านได้กินข้าว้าพี่น้อง กาสีออามาหากินอยู่หน้าเนาะพี่น้องเพราะว่าตอนนี้ก็มาหอดหน้าแล้วพี่น้องมาหน้าอันตลอดฮะนะพี่น้องยังแล้วหน้าแล้วกะมาเนาะเพราะว่าเขามาเล็งเป็ดเล้ยงไก่อยู่หน้าแล้วกะโง่เข้ากันยังบ่ทันได้ป่อยพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็กำลังเสียนอันนั้นเฮ็ดจี ma, ้ข้าวกินเนาะพี o, ่น้องจี้ข้าวทาไข่เนาะพี่น้องจี้ข้าวจี้ฮนะเมื่อนี้เข้ากะสีมา เฮ็ดอันข้าวจี้ท่าไข่เนาะพี่น้องเพราะว่าเฮากาบได้กินข้าวจี้ท่าไข่หึงแล้วนะพี่น้องกะคือเยอะเนาะพี่น้องก็เลยสีวันจี้หินในตอนเช้านี่ลหละเนาะพี่น้องมื้อนี้กะอากาศหนาวพี่น้องเอ้ยทั้งบ้านซคํำกะหนาวได้สามมื้อแล้วพี่น้องเมื่อวานนี้กะลมแห้งๆเลยพี่น้องเอ้ยเมื่อนี้ผ่นมีฝนตกนํำเนาะแต่ตกบ่แห้งนะพี่น้องพอจ้ะ ยิบมๆนิ่มๆฮานะพี่น้องจังใดกันน้อพี่น้องอันสูงหนาวหนาวแบบนี้กะพากันรักษา,ษาสุขภาพนำกาเนาอพี่น้องเพราะว่าสูงนี่กะอากาศเปลี่ยนแปลงแล้วย่านเป็นวัดเป็นไอฮานะพี่น้องแต่ละคนย่านเป็นวัดเป็นไอนาอพี่น้องกะรักษาสุขภาพไปนำการนาะพี่น้องสูงอากาศหนาวหนาวแบบนี้นาะพี่น้องเดี๋ยวหอซสีอันไป เบิ่งไข่ก่อนนาะพี่น้องวะอันว่านี่อันจักหน่วยนะพี่น้องก็จี้เอากระเซียนจี้สามปั้นน้องพี่น้องน้องเอแล้วก็ไอเมฆแล้วก็สองข้ามน้องพี่น้องเดี๋ยวเราไปเบิ่งไข่ก่อนน้องพี่น้องไปทับไข่เื้อถ้วยก่อนลงมาเต็มจี้เข้าพี่น้องวันนี้ไปกันเลยพี่เมนี่ก็ฝนตกได้พี่น้องหนาวฝนจนตกน้อง้อนี้ าะกะตะไว้เมื่อวานนี่เก็บเตะเขาก่อนเตะไว้มัดโฮพี่นุ้ง่็เยอะอันเมื่อใหดพักอยู่ืดขึ้นแล้วก็เตะไว้เก็บเตะเขาสิก่อนฝนตกแล้วผู้ทางนั้นตัวนั้นเอาเยอะมัดโฮแถวๆอยงนี่แหละน้องเอสบายดีน้องเอสบายดีป้าลุงเนะี่ยสบายดีจ้ะกินขนมน้องเอเด้อจ้ะ น้งองเองกกำลังกินขนมส่วนปลาลงกินขนมนแม่ลูกกินขนมน้ำเอ,เ,อเด้อสิน้องเอกะบ้า,าสบายดียังท่านเป็นพี่น้องาาเอะบอลแบบเอิญแม่เอิญเม่บอเป็ดวอลไก่ว้าแบ่เป็นแล้วเดี๋ยวใหเสียงเต่าไว้ก่อนพี่น้องเอยฝนตกเลย หนาวพี่น้องไอ้สามมือแล้วหนาวนะอาบน้ำกระจนมีจะได้พี่น้องเอ้ยวันนี้เฮากะสีมาทับไข่ซิก่อนเนาะพี่น้องได้ไข่กะสองโนยนาะพี่น้องเอาค้ำซื้อน่ะอันนยสามพันพี่น้องเอ้ยไข่กะอยู่บ้านเอาค้ำสอง้อยพอดีหกพันกีบพี่น้องเดี๋ยวเฮาสีมาทับไข่ก่อน พี่น้องทัดไข่แล้วแล้วเขาก็สิเอาเกอเซอร์พี่น้องเอาเกอเซอร์ประมาณนี้เนาะแล้วก็เฟิงโนเซอร์งโประมาณนี้นะพี่ วันนี้ก็มาขาล่นขาล่นขา้าวลนนะพี่น้องขะาลนให้มันแตะออกจากกัน,นพ่อเนาะพี่น้องสำนี่วันนี้เขากะซีมาน ปั่นข้าวสมัยนี้เนาะพี่น้องสิเอาไปจี่เพราะว่ามื้อนี้เฮาสิอนันเฮ็ดข้าวจี่ทาไข่เนาะพี่น้องสูอีเมแลก็น,น้องเอกินหั่นนะพอดี3ไม้เลยเฮ็ด3อันเนาะพี่น้องข้าวจีกเบิ่งเฮาสิมา พี่น้องเฮ็ดเฮ็ดปัน้นเยอะหลายยันยันกินบะหมีห่ทนะ่าน้ำสามคนก็เฮ็ดอันสามปั้นเลยเนาะพี่น้องอีนเ,นอเ,ออนเนม่าาแล้วก็นอก้องเออีเม่เพื่อนกะกะลังตัดไม้อยู่จักโต๊ะแดงกินข้าวแล้วก็สิผักจักโต๊ะจักโต๊ giềm vai mặt hú này này pino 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 nó pino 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 ทำนี้เนาะพี่น้องกะไฟกะดังแล้วแล้วเนาะพ,นพี่น้องอยตัรางฮันชิโดงจี้อยู่ตั้งล้างเอาติดเข้าไว้ก่อนใช่กะเริ่มติดก่อแล้วพี่น้องวางไว้นี้ก่อนเนาะสีอันถอยเอาก้นไฟกะพบริสารปั้นฮันจี้ กำลังขางพี่น้องหนาวๆแบบนี้เนาะพี่น้องนั่งฝิงไฟพอดีอุ่นนะพอดีอุ่นพี่น้องอากาศหนาวแบบนี้เนาะเฮออนันเขาจีหฮมๆพวกเราพี่น้องเขาจะเสียอันผ้าไข่เนาะเขาจีเคยเยสุกก่อน จะสิเอาไข่ทาอีเมกะตัดไม้เยอะจากตอกพี่น้องสองคำะจีเขาจีแล้วแล้วก็พากันกิเข้าแล้วก เราจะชิมาจักโต้เนะาะจักไว้หวลายไว้มัดหูต่อไฟเข้ากับเตากลดังอยู่ทางพี่เนาะพี่นอ้นองทางน้ำสร้างพี่อันนั้นบนนี้จุดเคีย้ยอพ่อมันล่มฮะนะเขาก็เลยย้ายมามพี่น้องเขาก็เลยย้ายเตามาแถวนี้เนาะบนันกองเฟิงฮะพี่นอ้องพอได้บังกองกองเฟิงเนี่เนาะล่มหนาวฮะนะก็เลยมาลบตัวนี้นนเริ่มแหมเนาะพี่นอ้อง เริ่มเลึงเลยนี่เอาสีเอาไข่ทาเสือเลยเนาะพี่น้องเริ่ม <Display s. S 1> เลึงเดี๋ยวเลยเด้อไข่เสือเลยไข่เขาก็สองหนยพี่น้องเลยเขาจีบแบบสามป้นเจ้าพ่อหรือเปล่าเนาะ ตันนี้เริ่มเล่มเลยเอามาท่าอยู่พี่เนาะเริ่มมันเฮ้ทาเขามันโทเขาจี้เลยเนาะพี่นอ้อง ไปค้างต่อพี่น้องบันนี้ก่ะอดใจรออีกจากน้อยเน้ะพี่น้องก็ได้กินทาเฮอ ปั้นนี่ท่าอะไรเนาะพี่น้องสองปั้นนี่อย่างคือมันเฮมเฮมก่อนเขาจะเสียงออกมาทามือี้อากาศกับหนาวหนาวเน่เขาก็เลยมาจี้ข้าวกินพี่น้องเอ้อน้องเอ๋อน้องเอ๋ก็มาเฝ้าปั้นข้าวจี้พี่น้องยังน้องเอ๋อเข้าวจ,จี้ข้าวจีนจนน้น้องเอ๋ข้าวจี้น้องเอ๋เยอะบ่อือม มะมมมว้าวผิดแล้วน้องเอจะน่อยเด้อน้อยเด้อปั้นนี่คือสีซุกแล้วพี่น้องเอตัวนั้นยังบ่ทันได้ท่าน้อพี่น้องเหลือง้อ้ยอยู่พี่น้องเอน้องเอเยอะแล้วพี่น้องเอเสีตเอาเฮ้น้องเอขินก่อนตัวนี้เนาะตัวนั้นเจนน้อยสีเยห้าวจะส้ถาไข่ตัวนี้ถาไข่เรียบร้อยแล้วน้องเอฟ้าวเยอะฮะนะอ่ะน้องเอไปเฮ้ยพี่จับพี่น้องเอ ยับเอาเฮ้ยแม่เด้อเฮ้ยแม่ปอนเด้อเฮ้ยแม่ปอนจะได้แม่อันทา2อันนี่ก่อนทา2ปันก่อนไปเฮ้ยแม่ปอนพี่น้องน้องเอกะไปเฮ้แม่ปอนพี่น้องถ้าเฮาทาอันเธอนึงหั่นน่ะวิทาลำอีเลยน้องเอฟ้าเยอะเฮาก็เลยทาอันเธอเดียวนึงแม่เอ้ยแซ่บบ่น้องเอ ตัวอันตัวสองปั้นนะ่ะชิทาไข่เสื้อลายลายไข่อยังลายอยู่ส่วนปลาลุงกินน้ำนแม่ลูกส่วนปลาลุงกินเ้าจีกินเ้าจีนเอเดอร์ส่ะนกาหย,ยิมยมหย,ยิมหยมอยู่พี่น้องนะเอาตัวนี้เอามาทาไข่ก่อนพี่น้องเริ่มแฮมเล้ะนะ มาทาก่อน ตัวนี้กเกสิเอามาท่าคือกันหแหง เร้พี่น้องเอามาค้างต่อพี่น้องมันอนแล้วจยงท่าลำอีกนาะไข่ย,ยังหลายอยู่ถ้าเมันตัวนี้ซุกกว่าท่าลำสองเอานะพี่น้องคือมันนานาน,านานะซื้อไข่าน,นานา,นานมันยังแซบใกล้กระเตะกันแล้วพี่น้อง้อ มันจยะ,ะตีกันแล้วไก้กับไกลเอามาตะบ้านได้หนะาพี่น้องแล้วก็เอมาอมาเอามาไว้อยู่หน้าไก่อยู่บ้านหลายตัวแล้วก็เลยจับมาพี่พันตีกันกับไก่อยู่หน้าหาลำอีกก่อน ถามดีว่าปิน้นอืปินป้น,น,นจจป,นปนิ้น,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 นป่ะเจ้าากดมาเลยปิ้นปิ้นพี่น้องเองมันยากปิ้นพี่น้อง กันภาชนะยาดลงไข่ายาดลงพี่น้องได้ปิ่นอยู่ไข่เขา,ากันยังน้อยู่เนาะกสิทธาลำนี่แหละเสือลำอีกพี่น้งองหยาดลง สุกแล้วพี่น้องบัดน,นี้เนาะเดี๋ยวอ้อยห้อยอยู่พี่น้องสุกเรียบร้อยเนะเาะตัวนี้ก่อนตัวนี้สิไปเฮออิเม่พี่น้องนี่ตัวนี้เฮออิเม่ตัวนี้หงส์ขาำเนาะซุกแล้วพี่น้องเอ้ยหอมๆม,มาเด้อพี่น้องมากินขา้าวจีทาไข่ํำกันเด้มมอมอนี้เดอร์กินข้าว้าเด้พี่น้องเอ้ยกินข้าวจีเฮาจะสิไปหาจักรโต้เนาะเดี๋ยวเฮาสิเอา เขาจีไปเฮ้ยเม่ก่อนมาเนี่ยเม่ก็ยังไม่ได้ทันได้กินข้าวเช้าน้องเอเอาไปแล้วปั้นหนึ่งพี่น้องอ่ะเม่ของเจ้าฮอนเด้อรฮอนเด้อร์เอ้ยเอาบอลกินบ่น้องเอเป็นแล้วฮนแซ่บอยู่บ่อเม่แซ่บอยู่บ่ อพากันกินข้าวจี้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้มันแข็งบ่แม่หอมไข่อะไรดี๋ยวเฮาก็สิบพิคินจนของน้องเอเป็นอะไดรน้องเอกินหมดแล้วบักละอืแซ่บบ่น้องเอชวนป้าลุงกินนําแน่น้องเอปงในนั้นละ่ะถือเอา,น,เออเอา,าน้องเอถือเอามากละแซ่บๆนะน้องเอ ้วพี่น้องกินน้ำกันเดอ้อกำลังกินนะพี่น้องแอบเอ้าเอ๊ะได้ได้เดพี่น้องเลือไอ้ห้อยอยู่พี่น้องเลยแอบแอบ อเอฟแฮมนะจ๊อยอ,อ่ะน้องเอฟอะมั้ยน้องเอฟเอาละน้องเอฟก,กินเมื่ปั้นนึงแล้วพี่น้องเอฟปั้นตัวสุกก่อนมู่ม่ I oh, yeah. nah, don't Now, ข้ามคักพี่น้องคือตื่นข้ัมเลาวแล้วข้ามกระยาเนาะพี่น้องอันนี้สิบไปเธอน้องเอกินข้าวจีก็กินบะหม,ม,มี่ซัมโนพี่น้องนี่อหอ่ยเมฆของน้องเอกของค้ายังพูดละน้อยพี่น้องเลยตอนนี้อันข้อข้ามกับน้องเอกก็กินข้าวอิม่มเลยเนาะพี่น้องวันนี้ข้าก็ะเซียน ไปจักโตะซอยอเมะพี่น้องจักโต้อ,อัน,นยังมือท่านแล้วนะพี่น้องวันนี้จะจักโตะซอยอเมะก้อนน้องเอก็เล่นอยู่แถวนี้ล่ละพี่น้องเออกมามือนี้กระซามค่นห้างเยอะไข่แล้วพี่น้องเอตตาอยู่กองเนาะวันนี้เฮากะสีมาจักโต้เนาะพี่น้องนี่ไม่โตะเขากะ nông A, Nông A cả giờ chắc tọt, bố nông A, Chắc nông A ơi. ลมเด้มเด้เนี่ยมงตามันพี่น้องจะโต ใส่เื้อน้องเอ ก็คนจังหวะเนาะอืม,มยำแก่ให้ดิจอกเก็บวันนี้ จักตาะกะยังบ่หมดอันล่ํานึงซ้ําพี่น้องเอ้ยน uh. ี ux, ่ได <sale. S 1> ้ซนีล่ะพี่น้องแล้วกะตัวนั้นอีพี่น้องมาบ่มาเอเฮาเด้แม่จักต่ออีบ่นี่นะแล้วมันมีแล้วเนาะเด้อพี่น้องล่ํานึงยังซํานั้นเนาะยังมีแล้วหมดซําได้หลายเติมเนาะเฮาจักมื้อนี้กะดีได้3มัด1 2 3 4มัด ต่อ5มัดตัวนี้เนาะตัวที่6ผัดมัดน้อยๆนี่ีพี่น้องเาจักมือนี้ก็มอ2 4 5มัดมัด6ตัวน้อยนี่7ทางหอยเมะกํลังมัดนําพี่น้องได้ซ่นีละตมือนี้กน้องเอซือนอนับแล้วพี่น้องเอ้ยนะนอนอย,ยู่ตะลางเทงพูน ล่มเย็นได้พี่น้องเพ่นก็เลยไปนอนสำหรับมื้อนี้เนาะพี่น้องสองค่ำกันมาห้มาหน้าคือเก้าเนาะพี่น้องมาหานจักตโะไว้มัดหูเนาะพี่น้องพราอหูเทงเฮายังบ่ทันได้มัดได้ทรงนี่ก็ายังบ่ทันได้อยู่บ้านพี่น้องพูละแล้วมัดหูมัดโซนแถวอันเทงก่อนจยงสิได้มือหาเฮ็ดพักอยู่บ้านเนาะพี่น้องแต่ตอนนี้ยังยังอยู่หน้าอยู่เนาะ เพราะว่าโง่กันยังทันป่อยเด้มื่อี้กะหนาวพี่น้องเอ้ยอยู่บ้านเห่าก,กันเนะาะจักเตาะกะยังบท่านเมด่่ำหนึ่งซ้ำพี่น้องเอ้ยก็เลยพ,กพักพอนเซกอนวันนี้เนาะเพราะว่าเฮากะจักถึงเติบแล้วอพอดีได้เจ๊มาดเนาะเตาะกะบสำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องสักคำกัสีขอจบคลิปไว้ซ้ำนีล้ล่ะต่อไปกัฝฟะกดติดตามสักคำในเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจเพื่อเสาข้าเฮ็ดคลิปในต่อต่อไปเนาะพี่น้องเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย